วันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ให้กับรีโวครับ คันนี้เป็นรีโว 4 วินนะครับ ใช้เพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่นะฮะ เราทำการดัดแปลงโดยการใช้เบรกเดิมครับ เบรกเดิม มีเบรกมือ มี ABS นะครับ ใช้งานได้ตามปกติ เสื้อเพลาเป็นเพลางานสร้างนะครับ เพลางานสร้างจะมีดามบนดามล่าง เสื้อเพลาแข็งแรง ใช้เบรกเดิมครับ น่าใช้มากครับสำหรับรถที่ใช้เบรกเดิมนะครับ เบรกมือเบรกเท้าใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ คันนี้ทดสอบลองขับเรียบร้อยนะฮะ ไฟ ABS ก็ไม่โชว์นะครับ วิ่งได้ตามปกติ โอเค เป็นเพลาลอยหัวยาวน็อตใหญ่ครับ ใช้เบรกเดิมนะครับ สวยงาม โอเค ลูกค้าเลือกกระทะเป็นกระทะขอบ 15 นะครับ คันนี้ก็เป็นรถดำนะฮะ ยกดำได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับให้ดูอีกรอบนึงนะครับเพลาลอยเป็นเพลาลอยงานสร้าง เสื้อเพลาดามบนดามล่างแข็งแรงครับ เบรกเดิม มีเบรกมือมี ABS ทั้งสองฝั่ง ดัดแปลงโดยการใช้เบรกเดิม ก็เหมาะดีนะครับสำหรับรถเบรกเดิมก็เบรกมือเบรกเท้าใช้งานได้ตามปกติเลย โอเคก็สวยงามครับประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอย ก็สามารถทักทายมาได้ที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ